หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
เอ้า ไฟดับเฉย
อะไร โอ้
เซ็งเลยอุตส่าห์มีเพื่อนมาดูบอลด้วยแท้ขอโทษด้วยนะเว้ย
เฮ้ยชิวๆ แต่ว่าบรรยากาศอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนไปเล่าเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวดีกว่าไหม
มีอยู่เรื่องหนึ่งน่ากลัวมาก อยากฟังปะ
เฮ้ยจัดมาเลย
มันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ยินเสียงเคาะประหลาดดังมาจากในบ้านตัวเอง ทีนี้ เขาก็เลยลองเดินตามเสียงเคาะนั้นดู แล้วก็พบว่ามันดังมาจากลิ้นชักตรงโต๊ะทำงาน พอเขาเปิดลิ้นชักดูเท่านั้นแหละ เขาก็เจอกระเป๋าสตางค์ของตัวเองแต่มันไม่มีเงินอยู่เลย
ฮะ
ทำให้เขานึกขึ้นได้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเหลือเงินจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยเพราะไม่เคยวางแผนการเงินให้กับตัวเองมาโดยตลอด
น่ากลัวอะ
เฮ้ย แล้วไอเสียงเคาะอะ
เสียงเคาะอะไรวะ
เอ้า ก็เสียงเคาะตอนแรกที่ผู้ชายเขาเดินตามหานั่นไง
มันสำคัญด้วยเหรอ
เอ้าก็
ต่อนะ ผู้ชายคนนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันทุกอย่างดูจะปกติดี จนกระทั่ง เขามองไปที่กระจก แล้วเห็นตัวเองกลายเป็นคนแก่
อย่าบอกนะ
ใช่เขากลายเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ตอนเกษียณเลย
เดี๋ยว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  สรุปเรื่องที่เล่านี่มันไม่มีผีเลยเหรอ ทำไมมันมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยอะ
งั้นรอฟังตอนไคลแม็กซ์ ผู้ชายคนนั้นค่อยๆสงบสติอารมณ์และกลับไปที่เตียงนอน เขาพยายามข่มตานอนให้หลับ แต่ทว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงปลายเตียงเขา เขาเลยพยายามลืมตาขึ้นมาดู แล้วเขาเห็นอะไรรู้ไหม
เงินหายแล้วมั้งไม่รู้
เขาเห็นผู้หญิงชุดขาวนั่งอยู่ตรงปลายเตียงเขา แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียง ผู้ชายคนนั้นก็ทำตัวไม่ถูกได้แต่ตัวสั่นงันงกผู้หญิงคนนั้นคลานเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ซิบว่า อย่าลืมแบ่งเงินไปลงทุน ไม่ใช่เอาแต่เก็บเงินอย่างเดียวนะ
โอ้ อะไรเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลย
น่ากลัวดิ ลองนึกดูนะถ้าเราไม่มีเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคตมันจะเป็นยังไง
หมายถึงผีอะมันไม่น่ากลัว
โอ๊ยช่างผีมันเถอะน่าไม่มีเงินน่ะน่ากลัวกว่า
ใช่ เราต้องรู้จักเก็บเงินแล้วแบ่งรายได้ไปส่วนต่างๆเอาไว้ไปลงทุนง่ายๆอย่างเช่นกองทุนรวมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าบอกนะ
ขอแนะนำกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า
WealthMagik จัดไป